ภาพหรือวิดีโอต่อไปนี้ มีภาพสิ่งประดิษฐ์ที่ยื่นคำขอจดสิทธิบัตรแล้ว ห้ามลอกเลียนแบบ ก่อนได้รับอนุญาต กำลังเปิดรับสมัคร ช่างในชุมชน หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เข้าร่วมการใช้สิทธิบัตรร่วม
สวัสดีครับผมอาจารย์จรัญ ต้นตำรับและผู้ผลิตปุ๋ยยาจากแมลง จากช่อง รวมพลคนเกษตรยุคใหม่ วันนี้ผม จะมานำเสนอเรื่อง ชุดย่ำฟาง หรือชุดย่ำนาขนาดเล็ก ใช้กับรถไถนาตั้งแต่สิบสี่แรงขึ้นไป เชิญติดตามชมได้เลยครับ ครับ นี่คือชุดย่ำฟางหรือขลุบย่ำนาขนาดเล็ก นะ ตั้งแต่รถไถนาตั้งสิบสี่แรงขึ้นไปนะครับผม เอ่อเหตุที่ว่าขนาดเล็ก ลูกย่ำ ยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับเล็กสุดนะฮะใช้ได้ตั้งแต่รถไถสิบสี่แรงขึ้นไปประกอบไปด้วยลูกย่ำสองลูกนะครับ ถังหยดจุลินทรีย์หนึ่งถัง แล้วก็ ชุดเหล็กลูบเทือก มีครีบ และก็จมน้ำ หนึ่งชุดนะครับนี่คือชุดของอชุดย่ำฟาง ขนาดเล็กนะครับ สามารถใช้ย่ำฟางได้ย่ำนาได้นะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะย่ำสองรวงหาฟางไม่เจอ ใช้ได้ครบ จบในชุดเดียวนะครับ นี่คือสโลแกนของชุดย่ำฟางนะครับ เวลาเราใช้งานเราจะต้อง ปรับให้ ให้ให้ตัวหลังเนี่ย ต่ำกว่าตัวหน้านะครับ เราจะเห็นว่า ตัวแกนกลางเนี่ยของผมเนี่ยต้องมาต่อนะครับถ้าไม่ต่อแล้วมันปรับไม่ได้นะปรับให้ตัวหน้า สูง ตัวหลังต่ำไม่ได้นะเราจะเห็นว่า ตัวหน้าจะลอยนะครับนะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนี่ฮะตัวหน้าลอยแต่ตัวแต่ตัวหลังเนี่ย ลงดินเพราะนั้นเวลาเราลงนาเนี่ย นะมันจะพอดีนะครับมันจะพอดีก็คือ ตัวหลัง มันก็จะ ทำงานแล้วก็ตัวหน้ามันก็จะเริ่ม ทำงานนะครับ ถ้าเราเอาตัวหน้าเนี่ยเสมอกับตัวหลังเนี่ย มันจะเกิดลักษณะตัวหน้าเนี่ยจะรับภาระหนักนะครับจะเกิดการชำรุด เสียหายก่อนนะครับนี่คือลักษณะของ ชุดย่ำฟางนะครับชุดย่ำฟาง ใช้ตั้งแต่สิบสี่แรงขึ้นไปนะครับ คราวนี้มาดู ถังหยดจุลินทรีย์ ถังหยดจุลินทรีย์เนี่ย เวลาเราย่ำฟางเนี่ยเราก็ย่ำไปแล้วก็หยดไป เวลาหยดนะเราก็ใช้เปิด ตรงนี้ครับนะ เปิดแล้วก็หยด นะ หยดไปหยดไปย่ำไปนะครับ ถังเนี้ยบรรจุสามสิบลิตร ใช้ได้ หนึ่งไร่นะหนึ่งไร่นะครับสามสิบลิตรเนี่ยหยดให้ภายในหนึ่งไร่จบไปเลยนะครับ แล้วก็ ย่ำฟางไปแล้วก็ หยดไปพร้อมๆกัน ย่ำเสร็จก็หยดเสร็จพอดีนะครับผม แล้วอีกอันหนึ่งก็คือจะมาประกอบไปด้วย เหล็กลูบเทือก หลังเราย่ำฟางเสร็จ นะครับ ย่ำฟางเสร็จ เราก็เอามาย่ำนา กรณีเวลาเราย่ำนาแล้วก็ชุดใช้ชุดเดียวกันนะครับไปย่ำนาแล้วก็ เอาเอาเหล็กลูบเทือก นะครับ เรียบกริบ นะรอบเดียวเรียบกริบ นี่ครับคือเหล็กลูบเทือกของผมมีครีบครับนะเวลาเวลาใช้งานให้เอียง สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาอย่างนี้นะครับนะฮะอ่าแล้วก็จมน้ำลองเอาไปโยนลงสระสิครับ หาไม่เจอเลยครับนะฮะต้องเชือกใช้เชือกดึงขึ้นมาโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำงานอ่าขณะ ขณะทำงานอีกทีนะครับผมครับขณะทำงานนะฮะเราจะเห็นลักษณะของการทำงานเอ่อเมื่อเราติดตั้งให้ตัวหลังต่ำตัวหน้าสูงเพราะฉะนั้นขณะดินแห้งเนี่ยตัวหน้าจะไม่ได้ทำงานอ่าเพราะเพราะว่าเอ่อเอ่อเอ่อมัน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 แขวนขึ้นนะแต่ถ้าเราเอาไปลงน้ำนะครับเอ่อตัวหน้าเอ่อตัวหลังเนี่ยมันจะจมลงไปแล้วก็ตัวหน้าก็จะได้ทำงานนะครับอันนี้ในลักษณะของการติดตั้งเพื่อให้เฉลี่ยกับการทำงานนะครับผม ลักษณะย่ำไป หยดไปนะครับ หยดไปย่ำไป จนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่คือ ลักษณะของ ชุดย่ำฟางขนาดเล็กนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่รถไถนา สิบสี่แรงขึ้นไปใช้ได้หมดครับ ครับ ขณะย่ำ ฟางเสร็จแล้วต่อไปเราย่ำนา หรือย่ำเทือกนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเปิดจุลินทรีย์แล้วนะเพราะใช้เหล็กลูกเทือกนี้แทนนะครับ กรณี ย่ำนาหรือย่ำเทือกนะครับ ก็ใช้ตัวเดียวกันนะเพราะ ของเราเนี่ยชุดย่ำฟางเนี่ยมันใช้ได้ครบ จบในชุดเดียวนะครับ เวลาเราติดตั้ง เหล็กรูปเทือกให้เอียง สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาอย่างนี้นะครับที่ผม แสดงให้ดูเนี่ยนะฮะแล้วก็ ยกชุดย่ำฟาง หรือชุดย่ำนาเนี่ยขึ้นนะ นะไม่ต้องใช้นะเพราะเราย่ำจนพอใจแล้วนะฮะย่ำย่ำจนเป็นเลนเราก็ใช้นี้ รูปเทือกนะครับ เหล็กรูปเทือก รอบเดียว เรียบกริบครับผม โอเคครับ อ่าผมขอจบ การแนะนำของชุด ย่ำฟางหรือ ขลุบย่ำนา ขนาด เล็ก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์และอย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ